ครับพี่น้องสวัสดีครับ เอามืดดำกำตาได้เปิดไฟแล้วนะครับ แต่ผม ขออธิบายขยายความนะครับ ต่อจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เรื่องอริยสัจสี่ ซึ่งที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าคนเฮาเกิดมาต้องรู้ก่อนหมู่ ต้องรู้แบบเร่งด่วนนะครับ คืออริยสัจสี่นะครับ คือทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรคนะครับ คลิปก่อนผมว่าทุกข์คือหยัง ทุกข์คือขันธ์ทั้งห้านะครับ ผมจะมาขยายความเรื่องของขันธ์ทั้งห้า ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมเข้าใจผิดมาตลอดชีวิตนะครับ <laughs> ผมเข้าใจว่านะครับ ขันธ์ห้านี่คือเทียนห้าเล่ม ดอกไม้ห้าคู่ เงิน 5 บาทนะครับ บ่แม่นนะครับพี่น้อง บ่แม่นนะครับ หลังจากที่ได้อ่านนะครับ ได้น้อมเข้าหา โน้มเข้าหาครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นรู้นะครับ ไปสอบไปถามเพิ่น เพิ่นก็อธิบายให้ฟังนะครับ ขันธ์ห้าคือหยัง รูปนะครับ เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณนะครับ นี่คือขันธ์ห้านะครับ รูปคือหยังครับ รูปคือรูปกายของเฮานี่ล่ะ ที่เกิดขึ้นจากธาตุทั้งสี่ คือธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลมนะครับ มารวมเป็นกายนะครับ เป็นตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ หล่อๆ ใสๆ แบบนี้แหละครับพี่น้อง นี่คือรูปนะครับ เวทนาคือความรู้สึกสุข ความรู้สึกทุกข์ ความรู้สึกอทุกขมสุขนะครับ คือความรู้สึกเฉยๆ ความรู้สึกเป็นกลางนะครับ เพิ่นบอกว่าคนเฮานะครับ จะมีอารมณ์แค่สามอารมณ์นี่แหละ สุข ทุกข์ บ่สุขบ่ทุกข์นะครับ เบิดมื้อนี่มีอยู่สามอารมณ์นี่นะครับ บ่เชื่อลองนึกเบิ่งนะครับ นึกทบทวนเบิ่ง มื้อหนึ่งเฮามีความรู้สึกหยังแหน่นะครับ ขันธ์ที่สามก็คือสัญญานะครับ บ่แม่นสัญญากันไว้นะครับ <laughs> สัญญาคือสายัณห์ คือเฮารู้แล้ว บ่แม่นนะครับ สัญญาในที่นี้หมายถึง ความจำได้หมายรู้ในเรื่องราวต่างๆ ความจำได้หมายรู้ไปในอดีตนี่ครับ นี่คือความหมายของสัญญานะครับ ขันธ์ที่สี่คือสังขารนะครับ สังขารคือการปรุงแต่งนะครับ ปรุงแต่งไปในอนาคต ปรุงแต่งเรื่องราวที่มันยังบ่ทันเกิดนะครับ ปรุงแต่งแหลกไหลไปตามอารมณ์นะครับ นี่คือความหมายของคำว่าสังขารนะครับ อันสุดท้ายขันธ์ที่ห้าก็คือวิญญาณนะครับ ผมได้ยินคำว่าวิญญาณปั๊บนะครับ คิดถึงผีหลอกปั๊บเลยนะครับ เอา วิญญาณกับผีหลอกแล้วเนาะครับ วิญญาณเวียนว่ายตายเกิด ที่รู้มาแนวนั้น แต่บ่แม่นครับ วิญญาณในที่นี้หมายถึงนะครับ กิริยารู้แจ้งทางอารมณ์นะครับ วิญญาณคือเป็นตัวรู้นะครับ ตัวเข้าไปรับรู้นะครับ จิตคิดไปถึงเรื่องรู้นะครับ ตัววิญญาณก็จะเข้าไปรู้นะครับ ไปรับรู้ คิดไปถึงเรื่องเวทนานะครับ ทุกข์สุขบ่ทุกข์บ่สุข วิญญาณก็จะเข้าไปรู้ คิดไปถึงเรื่องสัญญา วิญญาณก็จะเข้าไปเป็นตัวรู้ สังขารนะครับ วิญญาณก็จะเข้าไปเป็นตัวรู้นะครับ นี่คือความหมายของขันธ์ทั้งห้านะครับ ซึ่งนะครับ เป็นหยังขันธ์ทั้งห้านะครับ คือทุกข์นะครับ รูปก็ไม่เที่ยง เพิ่นว่า เวทนาก็ไม่เที่ยง สัญญาก็ไม่เที่ยง สังขารก็ไม่เที่ยง วิญญาณก็ไม่เที่ยงนะครับ จิตเฮาจะไปคิดได้อยู่สี่หม่องนี่เท่านั้นนะครับ พี่น้องลองทบทวนเบิ่งนะครับ แม่นความเพิ่นว่าบ่นะครับ คิดไปในเรื่องรูป เรื่องอดีตนะครับ เรื่องความรู้สึกทุกข์สุขบ่ทุกข์บ่สุข แล้วก็เรื่องการปรุงแต่งต่างๆ จิตสิคิดวนเวียนอยู่นำหมู่นี้ อยู่ได้สี่หม่องนี่ครับ บ่คิดนอกเหนือจากนี้นะครับ พี่น้องลองทบทวนเบิ่ง มันแม่นความจริงขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าสอนบ่ นี่คือความเลิศทางปัญญา ความละเอียดในเรื่องของจิตขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เพราะทุกอย่างที่จิตเฮาไปคิดอยู่นี่มันบ่เที่ยงนะครับ มันก็เฮ็ดให้เฮาเป็นทุกข์นะครับ ไม่เที่ยง เพิ่นว่า แล้วก็เสื่อมนะครับ เสื่อมบ่เสื่อมธรรมดา เสื่อมเรื่อยๆ อีกนะครับ เสื่อมแล้วก็ดับสลายสูญสิ้นไปนะครับ คือจั่งนี้ครับ หน้าตานี่หล่อๆ นี่ครับ ใสๆ ตาฮักตาฮักแบบนี้นะครับ เวลาผ่านไปมันก็จะเสื่อมนะครับ เสื่อมเรื่อยๆ เหี่ยวย่นลงไปเรื่อยๆ มันบ่เที่ยงนะครับ มันบ่แม่นของเฮา พอมันสูญสลายสิ้นไป ดับไป เฮาก็เกิดความทุกข์นะครับ นี่คือความหมายของคำว่าทุกข์คือขันธ์ทั้งห้า ทุกข์คือขันธ์ทั้งห้าครับพี่น้องครับ อ้าว นะครับ มีแฮงแล้วได้อธิบายครับ